นี่ค่ะ คุณตากำลังเดินสายน้ำหยดอยู่ ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว ต้องเดินท่อช่วย นี่ค่ะ ประมาณนี้ท่อยาวนูนค่ะ เดินท่อมาจากนู่นโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็ประมาณนี้เดินสายไปนู่นนี่สายน้ำหยดนี่ค่ะ สายน้ำหยดทุกคนดูสิแตง20 วันนะคะ ทุกคนโอเคอยู่เนาะเนี่ยแตง20 วัน แตง20 วัน ทุกคนดู โอเคอยู่นะ หน้าตาดีมากเลย เนี่ยถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ย ใบเขาจะเป็นแบบนี้ไม่หนาตึ๊บ นี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้เขาสมบูรณ์ นี่ แตง20 วัน เราต้องเดินสายน้ำหยดช่วย อย่างนั้นเขาไปไม่รอด ต้องเดินสายน้ำหยดช่วย เพราะว่าฝนไม่มาเลยนะคะ ทุกคน คุณตากำลังเดินท่อเดินสายอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน20 วันแล้วนะคะ ทุกคนเราปลูกตอนแรก เราใส่ปุ๋ยรองพื้นนิดหน่อย ยูเรียกับ15 15รองพื้นนิดหน่อย ครั้งที่สองเราก็ใส่ปุ๋ยต้นอ่อนนะคะ ทุกคนต้องบำรุงปุ๋ยต้นอ่อนก่อนนะคะ ทุกคน ประมาณ7 วัน8 วัน แล้วก็ ครั้งที่สองเราก็บำรุงอีก พอต้นโตหน่อย เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะใส่รับรวง รับผลรับดอกนะคะ ทุกคนอ่ะประมาณนี้ก่อนนะคะ